โอเคผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม JoExsalader นะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงของ ROV Serve Beta เวียดนามนะครับผมหรืออาจจะอัปเดตนะครับผมใน ROV ทุกๆเซิร์ฟเวอร์นะครับผมคือการเปลี่ยนแปลงอันนี้นะครับผมดูหน้าล็อบบี้นะครับทุกคน หน้าล็อบบี้จะเปลี่ยนไปมากนะครับดูให้ดีๆนะครับการ ลง rank เล่นเกม 5v5 หรืออะไรนะครับผมคือเปลี่ยนแปลงไปหมดนะครับแม้แต่ร้านค้านะครับจากอยู่ด้านซ้ายมือนะครับตอนนี้อยู่ข้างล่างแล้วนะครับถือว่าจัดระเบียบได้เรียบร้อยมากนะครับสำหรับ ROV นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ทางอีเวนต์นะครับหรือกิจกรรมนะครับก็ยังอยู่ที่เดิมเหมือนเดิมนะครับผมส่วนเพื่อ ร้านค้าเนี่ยเพื่อ ลงแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจะอยู่ข้างล่างหมดแล้วนะครับเพื่อแชทโลกก็อยู่ข้างล่างเหมือนเดิมหมดนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูว่าการเปลี่ยนแปลงของ เซิร์ฟเบต้านะครับหรือการอัปเดตของเซิร์ฟเบต้าเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับหลักๆแล้วนะครับผมก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของ เอา rank เข้ามาใหม่นะครับ1 rank นะครับผมอาจจะเป็น rank ที่สูงกว่า rank คอนนะครับผมใครที่ยังไม่ถึง rank คอนเนี่ยผมบอกเลยว่า รีบๆเก็บนะครับผมรีบๆเก็บเอาไว้นะครับเพราะว่าอาจจะมี rank ที่มันสูงกว่านั้นอีกนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเพราะว่า เซิร์ฟเบต้านะครับเพิ่งอัปเดตวันนี้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะไปดูนะครับว่ามันอัปเดตอะไรมั่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูกัน โอเคครับผมการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับนั่นคือใน minimap หรือใน map นะครับแล้วก็มี option นี้เข้ามานะครับคือเราจะไม่สามารถออก
Don't be afraid of the dark.
จาก เกมได้นะครับในขณะที่เรายัง เข้ามาเล่นอยู่นะครับ
First blood.
คือ ถ้าออกเกมคือต้องออกเกมไปเลยนะครับคือต้องออกไปเลยนะครับคือถ้าเกิด
An enemy has been defeated.
ออกเกมออกในขณะที่เรากำลังเล่นอยู่นะครับออกไม่ได้นะครับแล้วจะมีฟังก์ชันของ GM เข้ามาด้วยนะครับไม่แน่ใจน่าจะเป็นการ report หรือเปล่านะครับผมยังไม่แน่ใจเลย โอเคครับเดี๋ยวดูที่เมาส์ผมนะครับผมจะกดออกให้ดูนะครับเห็นปะผมกดออกแล้วนะครับกดออกไม่ได้นะครับผม
Double kill. An enemy has been defeated.
ถือว่า ทำระบบออกมาค่อนข้าง safe นะครับแต่
An ally has been defeated.
ถามว่ามัน safe ไหมมันก็แค่ 80% นะครับเพราะว่า
I've got all the time in the world.
ถ้าคนมันจะออกอ่ะออกเกมอ่ะคือมันกดออกไปเลยเว้ยออกไปคือออกจากอันนี้ไปเลยออกจากเกมไปเลยคือแบบไม่ต้องรอนะครับออกไปเลยคือนั่นคือออกนะครับ ถ้าจะทำอย่างเงี้ย เหมือนว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่าโอเคนะถือว่า safe นะถือว่า safe โอเคนะครับผม
Behold.
โอเคครับผมเรามาดูในเรื่องของ rank กันดีกว่านะครับ rank นะครับผมก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดู rank bronze นะครับผม rank silver rank gold นะครับ rank platinum แล้วก็ rank diamond นะครับแล้วก็ rank com ปะ rank com ครับ แล้วก็ rank คอนแล้วก็ rank อันนี้ครับยังไม่มีที่มานะครับของ rank นี้ครับยังเป็นตัวนี้อยู่เลยนะครับยังเป็นตัวหนังสือ mod อยู่เลยนะครับก็คือว่าเขายังเอาลงมาไม่เสร็จ 100% นะครับก็มันจะสูงกว่า rank คอนนะครับผม อาจจะเป็น rank challenger ป่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่า ผมก็ไม่ใช่สายเก็บ rank ซะด้วยสิผมแค่มาแค่คอนผมก็พอใจแล้วนะครับผมไม่อยากจะไปสูงกว่านี้แล้วนะครับเพราะว่า ไม่รู้สิมัน ผมไม่อยากจะเป็น pro player ครับแค่นั้นเองโอเคครับผมก็ การเปลี่ยนแปลงก็มีอยู่ประมาณแค่นี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูในร้านค้านะครับร้านค้าก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าทั้งหมดนะครับถือว่าสว่างตามากๆนะครับ โอเคมาทุกๆอย่างก็เหมือนอย่างที่ผมเคยอธิบายไว้ต้นคลิปนะครับ โอเค เรามาดูในร้านค้ากันบ้างครับร้านค้าคือสว่างตามากๆนะครับคือจะเป็นสีฟ้านะครับจะไม่มืดไม่ทึบเหมือนกับร้านค้าแพทก่อนๆนะครับผมถือว่าทำมาได้โอเคนะครับผมชอบนะครับสำหรับร้านค้านะครับเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบช้อปปิ้งกับ เพื่อฮีโร่มากๆนะครับในเซิร์ฟเบต้านะเซิร์ฟไทยกูไม่มีตังค์โอเค ประมาณนี้ครับผมประมาณนี้การอัปเดตก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับผมการอัปเดตใหญ่ของ ROV ก็ประมาณนี้นะครับอาจจะเอาตัวใหม่เข้ามานะครับตัว support อาญาที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับอาจจะเอาเข้ามานะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ